ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณครูชัยพรทรัพย์พงศ์ จะนำสู่บทเรียน ในวิชาศิลปศึกษานะครับ ก่อนอื่นนักเรียนนะครับ หนังสือศิลปศึกษานะครับ เปิดอ่านนะครับ วันนี้ เราจะมาเรียนบทเรียน บทที่1กันนะครับ ศิลปศึกษาอย่างนี้นะครับ มาสนุกกับ มัณฑนศิลป์กันนะครับ มาดูกันนะครับ สนุกกับมัณฑนศิลป์ศิลปภาพวาดนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดนะครับ บอกลักษณะของเส้นต่างๆที่อยู่สิ่งแวดล้อมและงาน ทัศนศิลป์ได้นะครับ 2. วาดภาพโดยใช้เส้นต่างๆสารชื่นชมผลงาน วาดภาพโดยใช้เส้นลักษณะต่างๆสาระสำคัญของเส้นและพื้นฐานความสำคัญของการวาดภาพนะครับ มาดูกันครับมัณฑนศิลป์นะครับ วันนี้ครูก็ นำเรื่องของ มัณฑนศิลป์นะครับเส้นลายนะครับ ความสำคัญนะครับและความรู้สึกของเส้นนะครับอันนี้คือเส้นตรงลงมานะครับขีดเส้นตรงลงมานะครับ เส้นตรงแนวนอนนะครับเส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียงนะครับเส้นเฉียงลองปฏิบัติดูนะครับ เส้นหยักนะครับอันนี้เส้นหยักนะครับหยักนะครับ เส้นปะขีดจุดแล้วก็เว้นปะนะครับเส้นปะ เส้นขดครับอันนี้เส้นขดครับเหมือนก้นหอยนะครับเลขหนึ่งเรานะครับ เส้นขด นะครับเส้นขดแบบนี้ ครับมีหัวหน่อยนึงนะครับ เส้นโค้งกระจายนะครับเส้นโค้งกระจายเส้นโค้งกระจายนะครับ ไปซ้ายไปขวานะครับ เส้นลูกคลื่นนะครับ มีลูกคลื่นเราเห็นลูกคลื่นนะครับ แล้วก็เส้นไร้ทิศทางเส้นชุๆๆนะครับ เส้นหวัก นะครับ เส้นก็จะให้ความรู้สึกนะครับเช่นเส้นตรง มีความรู้สึกมั่นคงเส้นนอนนะครับ เส้นนอนทำรู้สึก ระนาบเดียวกันเช่นเสียงรู้สึกไม่มั่นคงนะครับเส้นหยักเกิดการเคลื่อนไหวเส้นปะ หยุดเป็นช่วงเป็นช่วงเส้น ขดนะครับ ที่งอขดนี้อย่างเส้น แนวรู้สึกทำให้งงนะครับฉงนน่าสงสัย เส้น กระจายโค้งทำให้ รู้สึก แปลกใหม่นะครับเส้นคลื่นอันนี้ทำให้รู้สึก อ่อนไหวไม่หยุดนิ่ง แล้วก็เส้นไร้ทิศทางรู้สึก จะทำให้รู้สึก มีความหลากหลาย นะครับดูแล้ว ฉงนนะครับ หรือไร้ทิศทางนะครับ มาดูต่อไปนะครับ มาชุมวัฒนศิลป์ รูปร่างและรูปทรงนะครับ รูปร่างรูปทรงนะครับจะมีอยู่2มิติครับที่นำเสนอครับ1กลุ่มที่1คือ2มิติเราจะเห็นรูปสามเหลี่ยมนะครับจะมีเป็นมิติเดียว สี่เหลี่ยมนะครับ วงรี วงไข่ เส้น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เส้นวงกลม เส้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบแนวตั้งอันนี้แนวเหลี่ยมเป็นฉาก นะครับ แนวเหมือนข้าวหลามตัดนะครับ อันนี้5แฉกรูปดาว อันนี้เส้นหัวใจนะครับที่โค้งอยากลงมา อันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับอันนี้สี่เหลี่ยม ด้านเท่ากันนะครับอันนี้เป็นมิติ2มิตินะครับ มีรูปร่างแค่ ที่เราเห็นด้านหน้านะครับ ส่วนมา3มิตินะครับ3มิติ อย่างเช่นวงกลมก็ใช้เส้นแรงเงาเกิดขึ้น เส้นสี่เหลี่ยมนะครับตีบิดกรอบลงมานะครับใส่แรงเงาลงไปนะครับยิงแรงเงาลงไปก็จะเป็นสามมิติ เส้นสามเหลี่ยมเราเห็นสามเหลี่ยมนะครับทรงสามเหลี่ยมอันนี้เป็นพีระมิดอันนี้ใส่แรงเงาลงมานะครับก็จะเป็นรูปทรงกรวยนะครับต่อมา อันนี้ เส้นทรงกระบอกนะครับ เราใช้แรงเงาลงมาปุ๊บก็จะได้สัดส่วนของวงกลมและวงรี ครับรวมกันนะครับอันนี้เป็นสามมิตินะครับ สามมิติ เช่น นะครับ สี่เหลี่ยม ขนาดตัดนะครับแล้วก็ สไลด์ออกมา นี้นะครับ ส่วนต่างๆได้ แล้วก็ แต่งไปนะครับก็เป็น มิติแล้วนะครับ ลองทำดูนะครับลองปฏิบัติดูสามมิติก็คือใช้แรงเงา ของลายเส้นออกมานะครับ ถัดมามาดูสีในภาพนะครับสีในภาพก็จะบ่งบอกของอารมณ์ต่างๆเช่นสีเหลืองทำให้รู้สึกเริงร่า สีแดงทำให้รู้สึกตื่นเต้นสีฟ้าทำให้รู้สึกสดชื่นปลอดภัยสีเขียวรู้ความมั่นคงและสบายตาอย่างเช่นต้นไม้นะครับสีส้มทำให้รู้สึกมีพลังสีชมพู ทำให้รู้สึกมีความเป็นโรแมนติกนะครับสีดำทำให้รู้สึกมีพลังนะครับ หรือมี พลังที่ใช้ มีอะไรแอบแฝงสีม่วงทำรู้สึกสงบนะครับ และสีบรรเทานะครับนี่คือสีม่วงอันนี้สีต่างๆครับที่ใช้ ในการหมุน สี และลักษณะอารมณ์ต่างๆนะครับที่เราได้เห็นสีเหลืองสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีส้มสีชมพูสีดำสีม่วงนะครับ มาดูต่อไป
เส้น เส้นเริ่มจากจุดจุดหนึ่งแล้วลากไปตามทิศทางที่ต้องการ เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้งให้ความรู้สึกแข็งแรง มั่นคง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ กว้างขวาง เส้นตรงแนวเฉียง เส้นตรงแนวเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคง เส้นหยัก เส้นหยักให้ความรู้สึกขัดแย้ง น่ากลัว เส้นประ เส้นประให้ความรู้สึกคลุมเครือไม่ชัดเจน เส้นขด เส้นขดให้ความรู้สึกเคลื่อนที่ หมุนเวียน เส้นโค้งกระจาย เส้นโค้งกระจายให้ความรู้สึกงอกงาม เส้นลูกคลื่น เส้นลูกคลื่นให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ไม่นิ่ง เส้นไร้ทิศทาง เส้นไร้ทิศทางให้ความรู้สึกยุ่งเหยิง
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยครูต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อวราพรเจริญสุขหรือว่าครูมอสนะคะ สอนประจำวิชาศิลปะหรือว่าทัศนศิลป์นั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 กันนะคะ เช่นเคย แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเรื่อง วันนี้เราจะเรียนเรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะไปดูกันเลยว่าเนื้อหาข้างในจะเป็นยังไงบ้างไป ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้ความหมายของรูปร่างรูปทรงกันก่อนดีกว่า รูปร่างคือเส้นรอบนอกทางกายภาพของวัตถุ สิ่งของเครื่องใช้คนสัตว์และพืชที่มีลักษณะเป็น2มิติ จะมีความกว้างและมีความยาวเรามาดูความหมายของรูปทรงกันนะคะ รูปทรงหมายถึงโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุที่ปรากฏให้เราเห็นที่มีลักษณะเป็น3มิติ นั่นก็คือมีส่วนกว้าง ส่วนยาว ส่วนหนา หรือส่วนลึกนะคะ จะให้ความรู้สึกเป็นแท่ง มีเนื้อที่ภายใน มีปริมาตร มีน้ำหนัก ตามรูปเลยค่ะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ พร้อมกันแล้วหรือยังเอ่ยเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวาดรูปร่างกันนะคะ รูปร่างมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ รูปร่างก็จะมี รูปร่างของสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม รูปร่างอะไรอีกคะ รูปร่างวงรี วงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส เนาะ รูปร่างของดอกไม้ ของรถ เต้นผลงานรูปร่างของครูมอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอยู่บ้านก็ลองฝึกทำกันนะ ต่อไปเรามาเริ่มวาดรูปทรงกันดีกว่า รูปทรง รูปทรงก็จะเป็นยังไงคะ รูปทรงก็จะเป็นรูปทรงของกล่อง รูปทรงของกล่องอันแรกเลย กล่องสี่เหลี่ยมก็จะเป็น รูปทรง รูปทรงอะไรอีก รูปทรงสามเหลี่ยม เหมือนอะไรคะ เหมือนขนมหวานเลย รูปทรงต่อไป ผลงานรูปทรงของครูมอสก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆลองฝึกทำตามกันนะคะ เมื่อนักเรียนวาดรูปร่างของสิ่งต่างๆรอบตัวได้แล้ว ลองเพิ่มน้ำหนักแสงเงาให้กับภาพ รูปร่างของเราก็จะดูสวยงามสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาเริ่ม วาดเพิ่มน้ำหนักแสงเงาด้วยสีเข้มและสีอ่อนกันดีกว่า ไปกันเลย นักเรียนดูวิธีการเพิ่มน้ำหนักแสงเงานะคะ ด้วยสี อ่อนและมาสีเข้ม ตรงนี้โดนแสง ตรงนี้ก็จะอ่อน แล้วตรงนี้ไม่โดนแสงนะคะ ตรงนี้ก็จะเข้ม วิธีการก็คือเราต้องไล่น้ำหนัก ตรงนี้อ่อน ส่วนตรงนี้เข้ม ก็จะเกิดน้ำหนัก
แสงเงาสีเข้มและสีอ่อน แสงจากพระอาทิตย์ หรือแสงอื่น ๆ เช่น แสงจากหลอดไฟ เป็นต้น
เด็กๆเห็นไหมคะว่าจากรูปร่างวงกลมธรรมดา แต่พอเราเพิ่มน้ำหนักแสงเงาด้วยสีเข้มและสีอ่อน ก็ทำให้ผลงานดูมีมิติมากขึ้น
เด็กๆค่อยๆทำนะคะ เป็นการฝึกสมาธิอีกอย่างหนึ่ง แท้แนมผลงานของครูมอสสวยไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนที่เราเรียนรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงกันไปแล้วในวันนี้สนุกกันไหมเอ่ย เดี๋ยวตอนเปิดเทอมเรามาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะสนุกๆกันดีกว่า ถ้าว่างๆเด็กๆก็ลองหยิบกระดาษดินสอมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะยามว่างกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะ ไว้เดี๋ยวตอนเปิดเทอมเราเจอกัน วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย
มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเมื่อกี้เราได้ดูคลิป นะการเรียนการสอน ของวิชาวาดภาพเส้น และรูปร่างต่างๆไปแล้ววันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนนะครับ นำองค์ความรู้เกี่ยวกับวิชาศิลปะนะครับการวาดภาพ การลากเส้นรูปทรงต่างๆครับมาทำเป็นการบ้านนะครับ โดยข้อที่1ให้นักเรียนวาดภาพเส้นและรูปทรงตามธรรมชาติมา1ภาพ นะ2อัดคลิปส่งคุณครูลงสมุดปกรณ์นะครับสมุดปกรณ์แบบนี้นะครับ เขียนวันที่นะครับ เลขไทยเลขอาราบิกนะครับวิชาศิลปะ แล้วก็วาดลงมานะครับ เอาเส้นลายเส้นรูปทรงตามธรรมชาติต่างๆวาดลงมาลงในสมุดปกอ่อนนะครับในวิชาศิลปะศึกษานะครับ1ชิ้นงานนะครับ1ชิ้นงานเป็นการบ้านนะครับให้ น้องๆวาดนะครับลงมาแล้วก็เขียนชื่อนะครับ เขียนชื่อ มาให้คุณครูด้วยนะครับนะเขียนวันที่นะครับ แล้วก็ เขียน ชื่อ นามสกุลนะครับระดับชั้น แล้วก็เลขประจำตัวนะครับแล้วก็วาดภาพลงมา ในนี้นะครับ ใช้วาดภาพตามธรรมชาติเราชอบรู้สึกยังไงวาดมาหนึ่งภาพนะครับมาสู่คุณครูอัดคลิปนะครับส่งมาทางกลุ่มไลน์ที่เราเคยทำกันนะครับในสมุดตัวอ่อนนะครับตัวอ่อนนะครับ นี่คือการบ้านหนึ่งชิ้นงานนะครับให้นักเรียนได้ฝึกทดลองปฏิบัติกันนะครับ สีอย่าเพิ่งไปลงนะครับ ถ้าใครมีสีก็ลงได้หรือใครไม่มีสีก็ไม่เป็นไร จะวาดเป็นแรงเงาหรือจะลงสีก็ได้นะครับมาหนึ่งภาพตามธรรมชาตินะครับ ในวิชาของการวาดเส้นและรูปทรงนะครับ อย่าลืมการบ้านส่งนะครับท้ายชั่วโมงนะครับ ท้ายนี้นะครับ นักเรียนก็ตั้งใจเรียนอย่าลืม ล้างมือบ่อยๆปิดแมสป้องกันโควิดทานร้อนช้อนกลาง นะครับ ห่าง ไกลจากโควิดร่วมกันนะครับและตั้งใจเรียนกับในคลิปต่อไปนะครับก็จะชมในรายวิชาต่อไปนะครับนักเรียนตั้งใจได้ดีมากได้ส่งงาน พร้อมเพรียงกันนะครับสู้ๆเราผ่านไปด้วยกันนะครับอย่าลืมการบ้านนะครับทบทวนบทเรียนทุกครั้งนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย